สวัสดีครับ กลับมาที่ชัดเพจเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับ นี่คือหมูเทพเซเลน่านะครับ พี่อยากจะแจกหมูเทพเซเลน่า แต่ว่าตอนนี้คือ อ่า ดูสิครับน้ำหนักมันเต็มแล้วอะ แต่ว่าถ้าจะแจกไปให้เพื่อนต้องน้ำหนักไม่เกินหนึ่งหมื่นหรือเปล่า ใช่ไหมครับทุกคน ใครมีวิธี ช่วยให้พี่แจกได้นี่คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ก็จะทยอยแจกนะครับ นี่อันนี้เป็นข้อของพี่นะครับ นี่อันนี้ตัวอย่าง น้องหมูของพี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ น่ารักฟุกฟิกฟุกฟิก นี่ กดดูก่อน นี่ ที่จริงหมูหิ่งห้อยก็น่ารักนะ อันนี้อ่าพี่มีสามข้อครับ นี่ข้อที่ข้อที่สามเนาะ นี่ หมูปริญญานะขอรับ น่ารักมาก แล้วถ้าคลิกเข้าไปคือปรับยีนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ คอกสามขี้นะครับนี่ โอ้ยพี่ก็อยากจะรู้อ่ะ ต้องทำไงอ่ะ แปลว่า เอ๊ะ หรือว่าจะต้องให้คนมาวางยาให้น้ำหนักหมูมันลดลงเรื่อยๆก่อนหรือเปล่า ว้าว หมูมด X สำหรับใครที่รู้นะครับ คอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยละกันเนาะ โอเคครับ